คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องสะใภ้เจ้าสัวซึ่งนอกจากจะมี Tui Kiatkamol มาประกบคู่กับเบนซ์พรชิตาแล้ว ก็ยังได้นักแสดงมืออาชีพอย่างอาต้อยเศรษฐามาร่วมด้วยช่วยกันดันเรตติ้งและแม้ว่าอาต้อยนั้นจะมีอายุอานามย่างเข้าไป60กว่าแล้ว แต่ในเรื่องของกำลังวังชาอาต้อยไม่เคยแพ้ใครแม้แต่ฉากที่อาต้อยจะต้องกระโดดโลดเต้นด้วยความดีอกดีใจอาต้อยก็สามารถแสดงได้อย่างยิ่งใหญ่ไม่มีอาการเหน็ดเหนื่อยแม้แต่น้อย โอ้ยตายตาย แอะ ดูไม่เหนื่อยเลย แอะถ้าโทษนะคะไม่ทราบว่าทางกองถ่ายได้เตรียมอะไรไว้เปลี่ยนให้อาต้อยหรือยังคะเนี่ย คุณผู้ชมคะนอกจากอาต้อยเศรษฐาซึ่งเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ฝ่ายชายแล้วในกองถ่ายกองนี้ยังมีนักแสดงรุ่นใหญ่ฝ่ายหญิงอีกคนหนึ่งคือพี่จิ๊กนวรัตน์ ซึ่งนอกจากจะดูสวยเต่งตึงไปทั้งสารพางกายแล้วในเรื่องของฝีมือการแสดงพี่จิ๊กนวรัตน์ก็เป็นที่ยอมรับว่าไม่แพ้ใคร แอะ
วันเกิดพี่ของขวัญ
เอ๊ะเอ๊ะ อ๋ออ๋อ
มีงานเข้ามีเงิน
โอ้ยตายตาย ไอเรื่องสวยเรื่องสาวน่ะใช่ แต่เรื่องฝีมือการแสดงละครเนี่ยไม่รู้เหมือนกันเพราะวันๆไม่เห็นจะเล่นเลยละคร เอาแต่เล่นตลกโชว์ทีมงานอยู่เนี่ย แอะโทษนะคะพี่จิ๊ก อีตอนติดต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าจะให้มาเล่นละครหรือว่ามาเล่นตลกคาเฟ่กันแน่คะคนพี่